เกิดเหตุการณ์อันน่าสลดใจ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุ มีคนแขวนคอจนทำให้เสียชีวิตที่ตำบลมหาวันค่ะ
พันตำรวจโททรงวัฒน์คันธมูลสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรแม่สอดไปตรวจสอบเหตุคนแขวนคอเสียชีวิตที่บ้านเลขที่ แปดสิบสอง หมู่ แปด บ้านหนองน้ำขุ่น ตำบลมหาวัน อำเภอแม่สอด พร้อมกู้ชีพกู้ภัยตำบลพระธาตุผาแดงที่เกิดเหตุพบชาวบ้านกำลังยืนมุงกล่าวขวัญเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขณะที่บนบ้านใต้ถุนสูงพบญาติพี่น้องผู้เสียชีวิตกำลังร้องไห้ด้วยความอาลัยรักกับผู้ที่เสียชีวิตทราบชื่อนางผัดตาคำอายุ สามสิบห้า ปีที่บรรดาญาติญาติเพิ่งนำร่างลงจากเชือกที่ใช้แขวนคอจนเสียชีวิตมาวางลงบนพื้นห้องโดยนางจันมารดาผู้เสียชีวิตร้องไห้เพราะบุตรสาวคิดสั้นไปก่อนวัยอันควรจากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าผู้เสียชีวิตป่วยเป็นโรคซึมเศร้ามานานหลายเดือนพยายามแขวนคอเสียชีวิตมาแล้วหลายครั้งแต่ทุกครั้งช่วยไว้ได้ทันจนต้องมีคนคอยเฝ้าหวั่นว่าจะฆ่าตัวตายอีกครั้งหนึ่งก่อนเกิดเหตุขณะที่ทุกคนออกไปทำงานบ้างก็ไปทำไร่ทำนาส่วนนายทวีศักดิ์ทวีมหากุศลอายุ สามสิบแปด ปีสามีของผู้เสียชีวิตออกไปส่งพ่อตาไปหาหมอทิ้งให้เด็กหญิงพนิตาทวีมหากุศลอายุ สิบสาม ปีคอยเฝ้าแม่ขณะที่เผลอนางผัดถือโอกาสคว้าเชือกไนล่อนเส้นเล็กสีขาวปีนขึ้นไปแขวนคอกับวงกบห้องน้ำแล้วทิ้งร่างลงมาจนรัดคอขาดอากาศหายใจเสียชีวิตเมื่อบุตรสาวเดินทางมาหาแม่ก็พบว่าแม่ได้แขวนคออยู่บนห้องน้ำจึงตะโกนเรียกญาติพี่น้องมาช่วยกันแก้มัดและนำร่างลงมาแต่ไม่ทันการเสียชีวิตแล้ว